เออ นี่ วันนี้ฉันมีของมาให้นายด้วยนะ คือว่า ตั้งแต่ที่เรารู้จักกันมา นายก็ดูแลฉันดีมาโดยตลอด ขอบคุณนะ
แล้วจะกลับมาอีกเมื่อไหร่
ไม่รู้เว้ย ถ้าประกวดเสร็จไวก็คงจะได้กลับมาแล้วแหละ
งั้นก็แสดงว่าอีกไม่นานใช่ปะ
แต่ถ้าชนะ ก็คงจะไม่ได้มามั้ง คงไม่มีเวลา
อ๋อ ก็ดีแล้ว อย่างน้อยๆเบลก็ได้ก้าวเข้าใกล้ความฝันของเบลอีกก้าวหนึ่ง บอสเห็นการพัฒนาของเบลมาตลอดนะ บอสเชื่อว่า เบลทำได้
อืม เฮ้ยงั้นแสดงว่าต่อไปนี้เนี่ย นายก็ไม่ต้องมาคอยดูแลลูกค้า วี ไอ พี อย่างฉันแล้วสิเนาะ
เบล จริงๆบอสอยากบอกเบลว่า บอส
พี่คะ รับออเดอร์หน่อยค่ะ
เบล ก่อนเบลจะไปอ่ะ บอสอยากบอกเบลว่า โชคดีนะ
อืม ไว้เจอกันนะ ไปละ
ตอบบ่ได้ แต่อ้ายยังฮักฮักจนเสี้ยวนาทีสุดท้ายก่อนที่เธอจะปล่อยมือฉันไป ไปเป็นของเขา อยากจะกอดเธอไว้ ต่อไปนี้คงเหลือแค่เงา
พี่คะส้มตำปูปลาร้าพริกหนึ่งเม็ดค่ะ
โห นี่มันกชเบลชนะการประกวดแล้วว่ะอุ้ยฉันเชียร์คนนี้สวยมาก
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยฉันดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมา ฉันจะมาโปรโมทร้านให้นายฟรีๆเลย เอามา
พี่คะส้มตำหนูค่ะ พี่
อ๋อได้ครับเดี๋ยวเชิญลูกค้านั่งรอสักครู่นะครับ ดูเหมือนเขาจะไม่กลับมาแล้ว ดูเหมือนฉันกับเขา จะอยู่กันคนละระดับแล้วจริงๆ
พี่บอสทำไมฉันไม่เคยเห็นพี่ใส่นาฬิกาเรือนนี้เลยอะ
เฮ้ย เอามานี่เลย ก็พี่กลัวมันเปื้อนนะ
โหจะห่วงน้องทำไมเนี่ย งั้นฉันไปส่งอาหารให้ลูกค้าก่อนนะ
พี่พี่
ครับ
พี่ได้ข่าวไหมกฎชเบลมิสแกนอ่ะเขาจะมารีวิวร้านอาหารที่นี่
ฮะ ฮัลโหลที่รักเดี๋ยวพี่รีบไปรับลูกตอนนี้เลยนะ จ้ะ
เดี๋ยวนะ นี่พี่เบลเหรอเนี่ย ดีใจจังเลยอะที่พี่เบลกลับมาที่นี่ พี่เบลรู้ไหมว่าหนูเนี่ยนึกว่าพี่เบลจะไม่กลับมาอีกแล้วแล้วพี่บอสเนี่ยเขาก็รอพี่เบลที่นี่ทุกวันเลยนะ
อยากจะบอกเขา อยากจะบอกเขา แต่ทำได้แค่เก็บไว้ข้างใน เธอสองคนรักกันดี
นี่ฉันยังดังไม่พอเลยไม่คู่ควรที่จะไปช่วยนายโปรโมทร้านนายถึงกับต้องโกหกแล้วก็วิ่งหนีฉันมาถึงที่นี่เลยเหรอ
คือบอสไม่คิดว่าเบลจะกลับมา
ฉันจะบอกอะไรให้นายรู้นะ จริงๆแล้วฉันไม่ได้สนกฎนิวตันอะไรนั่นหรอก กฎของนิวตันข้อที่สาม การที่มนุษย์เราจะเดินไปข้างหน้า ต้องทิ้งบางสิ่งไว้ข้างหลัง แต่กฎของกฎชเบลก็คือ ถึงแม้ว่าฉันจะเดินไปข้างหน้า แต่ฉันจะไม่ลืมคนที่อยู่ข้างหลังฉัน
บอสชอบเบลนะ
ฉันชอบนายนะ
โคตรคิดถึงเลยรู้ป่ะ
อืมฉันน่ะคิดถึงนายมากกว่าอีก ว่า
หืม
เร็วๆ
คุณรู้ความหมายของการแบ่งปลาไหม
เดี๋ยวนะครับท่านประธานทำไมแพทริกได้หัวปลาแล้วผมได้แค่หางไปไงครับ
ขอบคุณท่านประธานมากเลยนะคะที่ให้ไฟได้ร่วมทำงานด้วยค่ะ
นี่ ให้หัวปลาเนี่ยเพราะแสดงความเคารพให้ท้องปลาเนี่ยเพื่อแสดงความมั่นใจ และถ้าเขาให้หางปลาเนี่ยแปลว่าวางใจเชื่อใจได้มีงานอะไรใหญ่ๆท่านประธานก็จะโยนมาให้คุณทำไง
เออ ท่านครับ เราท่านใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวผมเทให้นะครับ
นี่ การที่คุณทำแบบนี้เนี่ยตั้งใจใช้ให้ผมตายงั้นเหรอ
แพทริก ออกไปซื้อบุหรี่ฉันหน่อยไป
อ๋อ ผมมีพอดีเลยครับถ้าท่านอยากดูเนี่ยเอาของผมได้เลยนะครับ
เออท่านประธานคะเดี๋ยวเรารีบออกไปซื้อให้นะคะ เช็คบิลห้องหกศูนย์สองหน่อยค่ะ
ฮะ เราไม่ได้จะไปซื้อบุหรี่ให้ท่านประธานเหรอ
การให้ไปซื้อบุหรี่เนี่ยมันคือการใบ้เพราะสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราไม่เหมาะที่จะอยู่ในที่นี้ไม่ได้ไปซื้อบุหรี่จริงๆซะหน่อย
โห ลูกค้าวันนี้คุยยากจริงๆเลยอะ ดูอย่างเมื่อกี้สิแพทริกอุตส่าห์เทเหล้าให้แต่ก็ยังโดนบ่นเฉยเลยอะ
ที่เป็นแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าแพทริกเทเหล้าผิดวิธีไง คำโบราณเนี่ยเขากล่าวเอาไว้ว่าถ้าหงายมือเทเหล้าหรือเทน้ำแบบนั้นเนี่ยมันเหมือนเทให้กับคนที่ตายไปแล้วแล้วใครจะไปกล้าดื่มล่ะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองอะ โชคดีนะเนี่ยที่วันนี้ที่รักมากับผมด้วยอะ
เอ่อยังไงโครงการเนี้ยผมจะให้คุณไปช่วยประสานงานนะครับ
ได้เลยครับงั้นคุณโอโซนครับผมขอ add ไลน์หน่อยนะครับสแกนผมได้เลยครับ
อ๋อนี่ดื่มจนเมาไปแล้วหรือไงอ่ะ คุณอ่ะต้องสแกนของคุณโอโซนคุณจะให้คุณโอโซนมาสแกนได้ยังไงล่ะ
อ๋อ ใช่ คุณโอโซนครับงั้นผมขอสแกนไลน์หน่อยครับ เรียบร้อยครับ
ได้ครับ
เวลาที่เราจะ add ไลน์ลูกค้าหรือว่าผู้นำเนี่ยเราควรที่จะเป็นคน add เขาไปก่อนแล้วก็ทักเขาไปก่อนเพื่อเป็นการแสดงความเคารพก่อนเป็นอันดับแรก เขาจะได้รู้ไงว่าเราเนี่ยแบ่งตำแหน่งอย่างชัดเจนเขาจะได้เอ็นดูเราด้วย
รับทราบครับ ท่านประธานครับค่าโปรเจกต์เดี๋ยวผมสรุปให้ท่านนะครับ
ไฟคุณยกเลิกข้อความเสียงเดี๋ยวนี้เลยนะ ข้อความเสียงเนี่ยมันเหมาะสำหรับที่หัวหน้าเนี่ยจะส่งให้ลูกน้องไม่ว่าความสัมพันธ์จะดีแค่ไหนหรือว่าจะสนิทกันแค่ไหนก็ตามแต่คุณลองนึกภาพที่ท่านประธานกำลังยุ่งมากๆดูสิแล้วเปิดแชทมาเนี่ยมีแต่คลิปเสียงเป็นแถวแล้วถ้าเขาออกไปคุยธุรกิจข้างนอกอะใครเขาจะมาเปิดเสียงลูกน้องฟังอยู่
คุณดูสิท่านประธานโอนเงินให้ผมแล้ว แต่ เรากินไปแค่พันห้าเองอะ ท่านโอนมาให้ผมตั้งหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดแถมยังบอกผมอีกว่าเป็นเลขมงคลด้วยอะ เพื่อแสดงความรับผิดชอบผมต้องโอนคืนท่านละ คุณทำอะไรอะถ้าผมรับเงินมาแล้วท่านประธานจะคิดว่าผมหน้าเงินไหมอะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะรอบหน้าเนี่ยคุณไปคุณก็ค่อยออกแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาโอนมาแล้วคุณก็ต้องรับไว้
อ๋อ ผมเข้าใจละ
มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ
เอ้ยเก่งมากมาก ผมฟังพวกคุณร้องเพลงเนี่ยมันเหมือนปลุกพลังหนุ่มในหัวใจผมขึ้นมาทีเดียวเลยนะครับ
ไฟเขามักจะพูดกับฉันเสมอค่ะว่าเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาจะทำด้วยกำลังทั้งหมดที่เขามีเลยนะคะแล้วเขาก็จะทุ่มสุดตัวเลยเพื่องานค่ะ แต่ว่าเราสองคนเนี่ยก็มักจะกังวลเรื่องสภาพจิตใจของเรากันมากเลยค่ะแล้วเวลาอยู่บ้านเนี่ยก็เลยจะชอบร้องเพลงกันเพื่อที่จะเติมเต็มความสุขให้ตัวเองกันค่ะพอมีกำลังขึ้นมาเนี่ยจะได้ตามท่านทันไงคะ
เก่งจริงๆเอาเป็นว่าผมชอบมากกันแล้วกันอ๋อเดี๋ยวไอ้ของพวกนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงเองนะ แต่ว่าคุณออกไปก่อนเดี๋ยวผมโอนคืนให้
อ๋อ ได้เลยครับงั้นท่านโอนมาให้เหมือนเดิมเลยครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทท่านบอกว่าเป็นเลขมงคลนี่ครับ
อืมโอเค คุณโอโซนครับผมว่าไปเลยครับ <laughs> โอ้ยลุงนี่เต้นสักห้าเพลงก่อนดีกว่านะ
นี่ คุณรู้อะไรไหมว่าการที่คุณลังเลเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมองว่าเราอะขี้งก คุณต้องยอมสูญเสียภาพลักษณ์ของความโลภเพื่อผลกำไรเล็กน้อย ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คุยเกี่ยวกับเรื่องเงินสิ่งที่ดีที่สุดคือการทำให้เขารู้ว่าคุณเนี่ยมีความพอดีแบบนี้เนี่ยเวลาคุยเรื่องเงินกันเสร็จแล้วก็ยังสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ได้อีก
อ้าว ไอ้ไฟ ท่านประธานกลับไปแล้วเหรอวะ เออ พรุ่งนี้มึงไปงานเลี้ยงบริษัทปะกูไปด้วยดิ
งานเลี้ยงอะไรวะกูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ้าว อ๋อเขาเพิ่งคุยกันเมื่อเช้าอะแล้วตอนเขาคุยกันกูก็ไม่ได้อยู่มีคนมาบอกกูอีกทีนึงอะ แต่เราก็เป็นพนักงานนะเว้ยพนักงานทุกคนก็ควรได้ไปปะวะอีกอย่างมันก็รู้แล้วนี่พากูไปหน่อยดิ
ได้ดิ
ไม่ได้อ่ะพอดีว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องไปหาน้องชายกับน้องสะใภ้ไว้รอบหน้านะ
อ้าว เออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปถามคนอื่นก็ได้ยังไง
ไอ้ไอ้แพทไอ้แพทเดี๋ยวก่อนแพท อะไรของคุณอะ
เมื่อไหร่ข้าวจะทำเสร็จเนี่ยหิวข้าวแล้ว
เติร์ดจะเข้าใจแบบนี้ไม่ได้นะ บอกให้หยุดไงไอเด็กนี่
เติร์ด ทำไมทำแบบนี้อะลูกอยากโดนตีใช่ไหม
ไข่มุกนี่แกได้สั่งสอนลูกบ้างไหมอะแกเป็นแม่แกก็ต้อง
ไข่มุกถึงไข่มุกจะเคยเป็นแม่ครั้งแรกเนี่ยแต่พี่เชื่อว่าไข่มุกต้องสั่งสอนลูกได้ดีแน่ๆเลยนี่คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
พี่สะพ้ายพี่อยากกินอะไรเนี่ยบอกฉันได้เลยนะเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวต่อก่อน
นี่คุณพูดอะไรอ่ะ ผมกำลังจะสั่งสอนน้องอยู่นะดูเด็กนั่นสิ
คุณน่ะไม่ควรที่จะไปสั่งสอนลูกใครห้ามไปสั่งสอนลูกญาติเด็ดขาดถ้าเขาจะสอนเนี่ยคุณต้องให้เขาสอนเองเพราะถ้าคุณไปสอนเนี่ยก็เหมือนกับคุณน่ะไม่ให้เกียรติพ่อแม่เขา
เข้าใจแล้วครับ
ไฟไฟไฟ เอานี่ทำไมรอบก่อนไม่ไปงานเลี้ยงอ่ะ อ๋อฉันลืมไปตอนฉันชวนอ่ะแกไม่อยู่ไงเออนี่อีกสองสามวันอ่ะเราจะสร้างทีมใหม่แล้วเราก็จะมีงานเลี้ยงประชุมทีมกันแกไปด้วยสิ
อ๋อ ได้เลย
อย่าไปชวนไอ้แพทริกนะรอบก่อนเนี่ยไม่รู้ใครชวนมันเนมานี่พอมันมานะงานก่อย